ก็สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำสาย อัพกล่องดาวเทียมแบบ P ทู P หรือเครื่องต่อเครื่องนะครับ
ก่อนอื่นครับผมจะเอาแบบประหยัดนะครับ แบบ ที่ร้านช่างทั่วๆไปน่าจะมีนะครับ คือสายจากบอร์ดจ่ายไฟบอร์ดนี้นะครับ เราตัดออกมาเลยนะครับนี่ครับดูนะครับ มันจะมีเขี้ยวแบบนี้นะครับ เราเอามาสองอันนะครับ เราตัดมาสองอันนะครับ ออกจากบอร์ดนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการทำง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็คือกล่อง ดูเขี้ยวข้างบนนะครับ เขี้ยวที่เราเอาเข้าข้างบน นะครับ สายที่เราจะใช้ก็คือสามเส้นนี้นะครับ ด้านนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เส้นนี้ก็ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกนะครับ ให้เหลือสามเส้นนะครับ และอีก อีกชุดหนึ่งนะครับ คือที่เราจะต่อกันนะครับ นี่ทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ เราก็เสียบไว้เหมือนกันนะครับเพื่อกันหลง เราก็ตัดออกเส้นหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ
หลังจากเรา เสียบสายทั้งสองกล่องนะครับ เราก็ มานับดูสายนะครับ มันจะมีสามเส้นนะครับ คือเส้นที่สามนะครับ คือเส้นสีน้ำตาลนะครับ สายสีน้ำตาลทั้งบนทั้งล่างนะครับ เราก็ ต่อเข้าด้วยกันนะครับ สายเส้นที่สามนะครับ นะครับ ต่อเข้าหากันเลยนะครับ นั่นคือเส้นที่สามนะครับที่ อีก เส้นที่หนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นเราจะต่อเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่หนึ่งตัว ตัวล่างหรือตัวบนก็ได้นะครับ เราจับขึ้นมาสายหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาเส้น เดี๋ยวนะครับ ตัดสายก่อน เดี๋ยวจะเอาเส้นที่หนึ่งตัวบนนะครับ ต่อเข้า เส้นที่สองของตัวล่างนะครับ สลับสายนะครับ จากนั้นผมจะเอาเส้นที่สองของตัวบน ต่อเข้ากับ เส้นที่หนึ่งของตัวล่างนะครับ เราแค่สลับสองกับหนึ่งนะครับ หนึ่งด้านบนต่อสองด้านล่างสองด้านบนต่อหนึ่งด้านล่างนะครับ ส่วนเส้นที่สามไม่ต้องทำอะไรนะครับ ต่อเข้าหากันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ
ก็จะมาทำการทดลองให้ดูนะครับว่า อัพยังไงนะครับ นี่คือสายอัพที่เราทำขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับตัวนี้ก็คือใช้เครื่องบนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องแม่นะครับ ที่มีข้อมูลนะครับ
เปิดเครื่องแม่ก่อนนะครับ ให้เราเปิดเครื่องแม่ก่อนนะครับ
ครับเครื่องก็ติดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับแล้วเลื่อนตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วกดตกลง แล้วก็ใส่รหัสนะครับศูนย์ สี่ตัวนะครับ ตัวนี้คำว่า โอ ที เอ นะครับ เราเลื่อนไปคำว่า P ทู พี นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เริ่มนะครับ กดตกลงนะครับ
จากนั้นนะครับเราก็จะมาเสียบปลั๊กตัวล่างนะครับ เพื่อได้รับข้อมูลจากตัวบนนะครับ คือเสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับ ดูหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้กำลังอัพนะครับ อัพข้อมูลลงไปหาตัวล่างนะครับ คือข้อมูลคือเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ขั้นขั้นตอนนี้นะครับ ห้ามถอดปลั๊กหรืออย่าทำให้ไฟดับเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหากับซอฟต์แวร์นะครับ
ครับกำลังอัพอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องแม่นะครับ จะต้องโอนถ่ายข้อมูลมาหาเครื่องเครื่องล่างนะครับ เครื่องนี้นะครับ รอสักครู่นะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับเฟิร์มแวร์ของซอฟต์แวร์ของไทยแซดหรือไอเดียแซดนะครับจะเป็นข้อมูลที่ โอ ที เอ ได้อัตโนมัตินะครับ ทั้งสองย่านนะครับ ทั้ง เค ยู Band และ C Band นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้อัพเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสายตัวนี้ก็ถอดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด
เริ่มใหม่
ถอดปลั๊กนะครับ ลองเริ่มใหม่นะครับ นะครับถอดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กคืนนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ สำหรับเครื่องที่ผมลองตอนนี้คือผมลองเป็นจานของ เค ยู นะครับก็เลยต้องอัพเครื่องใหม่นะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ โอ ที เอ นะครับก็ตัวนี้เป็นเครื่องที่อัพใหม่นะครับก็ ทำการกำลังทำการ โอ ที เอ ใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะลองดูภาพสักนิดนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับก็คือเป็นจานตัวนี้เป็นจาน เค ยู นะครับ ถ้าเราไปเสียบจานใหญ่นะครับก็ จะ โอ ที ครั้งหนึ่งนะครับให้เพื่อให้รับสัญญาณจากจาน C band ได้นะครับ คืออัตโนมัตินะครับ โอ้มาแล้วนะครับ ครับนี่ก็โอเคแล้วนะครับก็ นี่นะครับวิธีการทำสายอัปเดตนะครับเครื่องต่อเครื่องของ สายอัปเดตของกล่องดาวเทียมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิวการทำสายอัปเดต กล่องดาวเทียมนะครับ แบบ P ทู P ครับหรือเครื่องต่อเครื่องนะครับสวัสดีครับ